ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuxuryAtto ช่องที่รวมที่สุดของรถหรูรถใหม่และนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับกระบะรุ่นพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างแท้จริงในทุกมิติ กับการกลับมาอีกครั้งของรถกระบะทรงกล่องที่กำลังมาแรงที่สุดในไทย นี่คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Champ โฉมใหม่ที่เน้นความเรียบง่ายทนทานดัดแปลงได้ทุกแบบและตอบโจทย์ผู้ใช้งานทุกกลุ่มอย่างลงตัว Toyota Hilux Champ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงแนวทางการออกแบบที่เรียบง่ายแต่บึกบึนในสไตล์กระบะทรงกล่องที่พร้อมให้เจ้าของนำไปแต่งเติมตามไลฟ์สไตล์ โดยตัวรถยังคงมิติตัวถังที่กระทัดรัด ขับขี่ง่ายในเมืองแต่ให้ความแข็งแกร่งในแบบแชสซีขั้นบันไดเต็มรูปแบบเช่นเดียวกับรุ่นพี่ Hilux Revo ตัวจริงเสียงจริงสำหรับการบรรทุก ภายนอกของ Hilux Champ ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเหล็กกระบะตู้ทึบตู้แห้ง หรือตู้เย็นสำหรับงาน Delivery ก็สามารถต่อได้ทั้งหมด ไฟหน้าทรงเหลี่ยมแบบเลดที่ดูคลาสสิกสไตล์รถญี่ปุ่นยุค เก้าสิบ กระจังหน้าทรงเรียบกันชนหน้าหลังแบบเหล็กสีดำด้านให้ความรู้สึกถึงความพร้อมลุย เส้นสายด้านข้างตัวรถเรียบง่าย แต่เน้นฟังก์ชันในการยึดติดตั้งเพิ่มเติมได้สะดวก บรรทุกหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นด้วยโครงสร้างแชสซีที่ทนทานและรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมในรุ่นตอนเดียวส่วนรุ่นแคปสามารถเลือกติดตั้งที่นั่งเสริม หรือใช้เป็นรถรับส่งสินค้าในเมืองก็คล่องตัวอย่างมาก กระบะท้ายสามารถสั่งเป็นแบบเปิดข้างหรือเปิดท้ายตามสเปคการใช้งานจริง ล้อเหล็กขนาด สิบสี่ และ สิบห้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมยางบรรทุกเสริมความแข็งแรง ภายในห้องโดยสารของ Hilux Champ ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่ใช้สอยได้จริง พวงมาลัยสามก้านแบบยูริเทนคอนโซลกลางออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานหนัก เบาะผ้าสีเทาทนทานต่อคราบเปื้อน และสามารถเลือกเป็นเบาะไวนิลในรุ่นพาณิชย์ได้ หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับบลูทูธและ ยู เอส บี พร้อมช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สำหรับชาร์จอุปกรณ์ขณะทำงาน Hilux Champ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สอง รุ่นหลักได้แก่รุ่น สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และรุ่น สองจุดเจ็ด ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าทั้ง สอง รุ่นจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรืออัตโนมัติ หก สปีดเลือกได้ตามการใช้งานจริงเครื่องยนต์เบนซินทั้ง สอง รุ่นถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งาน แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหมาะสำหรับงานพาณิชย์หรือธุรกิจขนส่งในเมือง แม้จะเป็นกระบะเน้นงานพาณิชย์แต่เรื่องความปลอดภัยก็ยังจัดมาให้ครบตามมาตรฐานโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เข็มขัดนิรภัยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ Body ที่ช่วยป้องกันการยุบตัวจากการชนอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ Hilux Champ รุ่นนี้น่าสนใจอย่างมาก คือความยืดหยุ่นของตัวรถที่สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานได้หลากหลาย เช่นทำเป็นรถฟู้ดทรัค รถขายของเคลื่อนที่ รถบริการส่งของ รถพยาบาล หรือแม้แต่ดัดแปลงเป็นรถบ้าน Camper Van ก็มีให้เห็นมากขึ้นในประเทศไทย เพราะตัวรถมีราคาจับต้องได้ชิ้นส่วนหาง่าย และมีพื้นฐานแข็งแรงรองรับการปรับแต่งทุกรูปแบบ Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นมากกว่ากระบะธรรมดาแต่คือ แพลตฟอร์มแห่งความเป็นไปได้ ที่ผู้ใช้งานสามารถออกแบบมันให้เป็นอะไรก็ได้ตามใจคุณ ตั้งแต่ธุรกิจเล็กไปจนถึงไลฟ์สไตล์สายเที่ยว พร้อมความทนทานที่สืบทอดจากตระกูล Hilux อันยิ่งใหญ่ ราคาจำหน่ายของ Hilux Champ เริ่มต้นเพียงประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วแต่รูปแบบตัวถังและเครื่องยนต์ที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ราคาคุ้มค่าที่สุดในตลาด และรองรับการทำงานอย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ ไม่ว่าจะใช้งานส่วนตัวหรือเพื่อสร้างธุรกิจของคุณให้เติบโต Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดและห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LuxuryAtto เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่รถหรูและรถแต่งระดับโลกก่อนใครแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ